ก่อนหน้านี้ทาทา ยังได้ไปออกรายการให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าเลิกกับสามี หมอ ฉัตรอดุลย์ไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ต้นปีนะคะ โดยไม่บอกถึงเหตุผล แต่ทั้งคู่ก็ยังพูดคุยกันได้ และยังทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับลูกชายน้องเรอย่างเต็มที่ หลังจากนั้นทาทาก็ออกมาไลฟ์ขายเสื้อผ้าพร้อมขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ ล่าสุดมีภาพให้แฟนๆได้ยิ้มเมื่อคืนที่ผ่านมา ทาทาพร้อมอดีตสามีและน้องเรได้ไปดินเนอร์ด้วยกันพร้อมโพสต์ภาพครอบครัวใน ไอ จี อีกครั้งกับแคปชั่นที่ว่า New Year Dinner นอกจากนี้ทาทา ยังก็ยังเผยโมเมนต์น่ารักของครอบครัวอีกมากมายลงใน ไอ จี Story ด้วย
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ